สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้พวกเรามากันพร้อมกับสาหร่ายพวงองุ่นอบแห้งยี่ห้อขันติค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ
โอ้
อันนี้ อันนี้คือเราแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะเป็นพวงองุ่นแบบนี้นะคะ
อืม แต่ถ้ายัง
อิ่มน้ำแบบนี้
ไม่แช่น้ำนะคะ มันจะดูแห้งๆ
อ่าอยู่ในซองนะคะ สาหร่ายอบแห้งเนี่ย มันจะอยู่ในซองเล็กๆ ขดตัวกันแบบแห้งไม่ไม่ไม่แห้งนะ มันมีน้ำอยู่เขาแช่ในน้ำทะเลนะคะ แต่ว่าเป็นถุงเล็กๆเนาะ ให้เราเอาไปล้างน้ำเปล่าสองครั้งเพื่อขจัดความเค็มแล้วก็กลิ่นต่างๆออกนะคะ จากนั้นเอาไปแช่ในน้ำผสมน้ำแข็งค่ะ
เอาแม่ทำไมมันขิวอ่ะ
มันก็จะฟูค่อยๆดูดน้ำเข้าไปจนฟูกลับมาเป็นสาหร่ายพวงองุ่นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวสาหร่ายนะคะ มันจะมีกลิ่นนิดนึงนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของอะไร แต่ว่าถามเจ้าของแบรนด์นะคะ ถามน้องขันติดูแล้ว น้องขันติเขาบอกว่าไม่มีสารเคมีเจือปนค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะ สีของสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ มันก็จะไม่สดเหมือนกับพวงองุ่นที่แบบเก็บมาสดๆเลยเนาะอันนี้มันผ่านกรรมวิธีอบแห้งไปแล้วนะคะ
อันนอน
มันก็จะมีสีแบบสีเขียว เขียวอะไรชิ้นนี้เขาเรียกเขียวอะไร
เขียว เขียวออกแบบขุ่นๆนี้
เขียวขุ่นๆ เขียวแบบเขียวขี้ม้าเนาะ มันก็จะอิ่มน้ำแล้วนะ เพราะว่าพี่ตั๊กเนี่ยแช่ในน้ำแข็งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เย็นกรุบๆกรอบๆเลย ในซองนะ นอกจากจะมีสาหร่ายอบแห้งแล้วเนี่ย ก็จะมีน้ำจิ้มแถมมาให้ด้วยนะคะ
จิ้มจิ้ม
น้ำจิ้ม เขาบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยเผ็ดมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่กินเผ็ดอย่าจิ้มเยอะ เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารสชาติมันอร่อยหรือเปล่า ใครจะลองกินก่อน
หนู
ลองกิน ทีนี้ลองกินเนอะ เราไม่เคยกินสาหร่ายพวงองุ่นมาก่อนเลยนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน แตกๆหนึบๆ รสชาติเป็นยังไงอะ
กรอบค่ะ
กรอบๆเหรอ น้องสวนลองกินดูสิ ลุ้น เฮ้ย อร่อยเปล่า ลุ้นมาก อุ้ย แตกดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะในปากเลยอะ อุ้ยอุ้ย กินเอากินเอาดูสิทุกคน แสดงว่าอร่อย อร่อยไหมสน โอ้ยกนิ้วโป้ง เด็กไม่โกหกนะคะ เด็กไม่โกหก ถ้าเด็กยกนิ้วโป้งแบบนี้แปลว่าอร่อย อร่อยแล้วสน แม่น้ำลายแบบน้ำลายไหลแล้วอ่ะ ลองชิมดูสิ
มันเปราะมากค่ะ
เปาะๆแปะๆเหรอ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนาะ อันนี้เป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะจิ้มเยอะๆ
เออ
เพราะว่าเราชอบกินเผ็ดนะ
อะไร
เดี๋ยวนะ นะ
ชิมตา
มันแตกเปาะแปะเปาะแปะในปาก อืม จิ้มโอ้อันนี้ก็กินใหญ่เลยกินอย่างเดียวเลยคืออร่อยมาก อร่อย
อะไร
อร่อยไหมอันนี้ก็บอกว่าอร่อยอันนี้ขนาดไม่มีน้ำจิ้มยังบอกว่าอร่อยเลยส่วนอร่อยไหม อร่อยไหมครับ ถ้าอร่อยคำนี้
มากค่ะ
มากค่ะน้องสนบอกว่าอร่อยมากค่ะ ไหนลองชิมอีกสักสักกรึบสิ
มันกรอบในปากมากเลยค่ะ
มันไง มันแตกปะแปะปะแปะเราชอบไหม
เออ ชอบค่ะ
เราได้มาสองอย่างนะคะ คือสาหร่ายพวงองุ่นกับพริกอบกรอบนะคะของยี่ห้อขันติเนี่ยชินนี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบ
ระหว่างพริก
พริกค่ะ
พริกอบกรอบเหรอ แม่ชอบสาหร่ายพวงองุ่นมากเลยเพราะว่ามัน
หนูชอบทั้งสองอันเลยค่ะเพราะว่าหนูมันอันนี้มันกรอบส่วนอันนี้มันเป็นรสชาติโอกาส
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
อือหือ
โอ๊ยเจ็บ เจ็บ
อร่อยจนหกล้มเลยเหรอ อร่อยมากอืมถ้ากินกับส้มตำนะ ต้องเด็ดอย่างนี้เลยอร่อยไหมอร่อยไหมบังหน้าแล้ว นี่นะคะยี่ห้อขันติไปซื้อมาชิมกันได้เลยอย่าให้เขาหลอกได้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเนาะ เว็บไซต์พี่ตั๊กเนี่ยทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้แล้วนะคะเป็นเพจของเขานะสามารถเข้าไปแล้วก็คลิกสั่งซื้อได้เลยสาหร่ายพวงองุ่นยี่ห้อ
ขันติค่ะ
ยี่ห้อขันตินะคะอ้าวอ้าวบังกล้องเฉยเลย กินอย่างเดียวเลยอร่อยไหม
อร่อยแม่สนคาย
ถ้าอร่อยทำงี้ทุกคนอร่อยมากคลิปนี้พวกเราขอตัวไปกินสาหร่ายพวงองุ่นกันก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านี่
แม่คะส่วนคายตรงนี้ด้วยค่ะ
อร่อย อร่อยมาก เหมือนไข่แมงดา ถ้าใครเคยกินไข่แมงดานานะเด็กบ้านนอกนะคะต้องเคยกินแน่ๆเลยไข่แมงดานารสชาติแบบนั้นเลยอร่อยมากๆค่ะคลิปโอ้โห โอ้โห กินเอากินเอาแสดงว่าอร่อยมากเลย อร่อยไหมดูน้องสนกินกันก่อนดีกว่าเฮ้ย แตกปอแปะปอแปะเลยอ่ะเหมือนไข่แมงดาเลย ไปละไปละอ่ะคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสนมาบ๊ายบายเร็วขาดสนได้ยังไงมาบ๊ายบายเอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไปจุ๊บอะไรตรงโน้นเขาไม่เห็นมานี่
บา ย
มานี่ไม่มีใครเห็น <laughs> ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย